อันนี้เป็นสภาพขี้นกนะคะคือแบบมันเยอะแล้วก็สกปรกมากเป็นแบบ
มีอยู่แค่สามตัว
ขนลุกมาก มันก็จะเกาะตรงที่เป็นสายไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบจานดาวเทียมใน
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอูนะคะในช่องเที่ยวไปลืมไปกับอุ๊ไซเมอร์ค่ะ วันนี้ไม่ได้พาเที่ยวที่ไหน แต่ว่าเราจะมาจัดการปัญหาใหญ่ที่สุดของบ้านก็คือนกมาขี้ที่ระเบียงบ้านคานหรือว่าตรงบัวนะคะ ตรงหน้าต่างนะคะ จะมาลองดูซิว่าวิธีที่เราสืบค้นในเน็ตเนี่ยจะทำได้สำเร็จไหม ก่อนอื่นเราจะพาไปรู้จักกับของชิ้นแรกไป search ในเน็ตมาแล้วก็ไปสั่งมานะคะเพื่อ
หนามกันนกไล่นก หนามฐานโพลีคาร์บอเนตรุ่นพิเศษหนาม หกสิบ กิ่งต่อเส้นจำนวน สิบหก เส้นค่ะ นี่ก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งเขาทำมาแบบสำเร็จรูปแล้ว แต่ว่าเราจะต้องมาประกอบเองนะคะ อันนี้เป็นฐานพลาสติกนะคะ เขาเจาะรูไว้หลายๆรู การประกอบจริงๆไม่ยุ่งยาก แต่ว่าถ้าเราทำไม่ดีมันจะเด้งเข้าตา ดันไปจนสุดนะคะ รูตรงนี้เราสามารถที่จะแบบใส่ลวดแบบไขว้แบบไหนก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันเลยค่ะ
นี่มันโรงงานนรกชัด
นี่ค่ะ คือทำคนเดียวมันใช้เวลาเยอะมากจริงๆ เราทำมาประมาณเท่าไหร่
ๆชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมงนึงแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนี้คือช่วยกันสองคนก็ยังไม่เสร็จนะคะว่าเราต้องค่อยๆระวังไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะดีดเข้าตาจริงๆแล้วมันดีดเข้าหน้านะคะ หลายรอบแล้วเราก็เลยใส่แว่นกัน ป้าทำไมอ่ะไหนดูดิ
เนาะไฟไง
ไฟห่างขึ้น
ไฟไม่ไฟไฟไม่ไฟ
จะไฟเหรอฮะ
จะไฟเหรอคะ
จะไฟเหรอ นี่เป็นกิจกรรมฝึกสมาธินะคะสำหรับเด็กสมาธิสั้นใช่ไหม
ต้นเดียว
นี่ค่ะพอเสร็จแล้วคุณก็แบบ จะได้ประมาณนี้ นี่ดูลาย คือที่ทำเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่ามันได้ผลหรือเปล่า แต่ว่าเราอ่านจากรีวิวของ Shopee เขาแบบให้เรตติ้งสูงมากอะค่ะแบบหลักร้อยรีวิว แล้วก็ให้เรตติ้งประมาณ ถ้าจำไม่ผิด สี่จุดเก้า จาก ห้า อะไรเงี้ยประมาณ หกร้อยยี่สิบสี่ บาทค่ะ สิบหก สิบหก เส้นค่ะ เส้นละประมาณฟุตครึ่ง ถึงทำเสร็จแล้วก็คือยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเราจะต้องแบบไปซื้อกาว กาวที่ไอติดเขามีทั้งแบบกาวแบบซิลิโคนแบบยิงเอาก็ได้ กาวอย่างอื่นกาวยางไม่รู้ได้เปล่า แล้วเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าค่ะ ตามไปเลย สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ รอมาตั้งอาทิตย์หนึ่ง วันนี้จะเป็นวันที่เราจะสุขภาพดี จะกำจัดขี้นกหลังบ้านกันนะคะ เปิดประตูหลังห้องเข้าไปก่อนค่ะ ไปสำรวจก่อน ระเบียงบ้านค่อนข้างติดกัน ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ก็คือ ระเบียงที่นกจะมาเกาะนะคะ ตรงนี้ก็ เห็นคราบไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นขี้นกนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยหลังคามันรั่ว ไอ้ที่เป็น เกล็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ มันรั่ว ที่ที่บ้านหลังนี้มีระเบียงอยู่สองจุดนะคะ ก็คือที่ชั้นสองข้างหลังกับ
สองต้องมีชั้นสองด้วย
ชั้นสองฮะ สามมีด้วยเหรอ
อืม
ชั้นสองข้างหลัง ชั้นสองข้างหน้า ชั้นสามมีระเบียงด้วยเหรอ
มี
มีระเบียงด้วย
ระเบียงด้านหน้า
เดี๋ยวดูว่าแบบ จะทำไหวแค่ไหนนะคะ อันนี้คือแม่เพิ่งมาทำความสะอาดให้ แม่บอกว่าตอนมากวาดได้ขี้นกประมาณถุงนึงอ่ะ ก็เลยเอาไปใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก้อนขี้นกอะเห็นไหมอะเนี่ย คือแบบขี้เรี่ยราดมากอะ ซึ่งเราแบบแก้ปัญหานกไม่ได้ เพราะว่าในหมู่บ้านแล้วก็ในซอยมีคนให้อาหารนะคะ พอให้อาหารมันก็แบบมาด้อมๆมองๆดูแหล่งอาหารมันอะว่าเมื่อไรอาหารจะมา รีบไปไหนคะ เดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มกันค่ะ เต้นเต้นกลับมาแล้วค่ะ อันนี้คือ ที่แซะขี้นกค่ะ เออไม่ใช่ มันจะมีบัวอยู่ตรงหน้าต่างชั้นสาม ที่ขี้นกมันเยอะมาก คือนกมันมาเกาะทุกเช้า แล้วมันก็ร้องจู้กูทุกเช้าเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปลงมือทำกันจริงเลยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ คราวนี้เราอุปกรณ์เราพร้อมมากแล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่าจะต้องทำดักตรงไหนนะคะ ก็คือเราจะทำบัวด้านบนของหน้าต่างทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทำบัวเอาที่ดักอะเอ้ยไม่ใช่เอาที่กันไปวางบนบัวข้างบนหมดเลย แต่ตอนนี้ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่เราก็จ้างช่างกิติมาศักดิ์มานะคะ นี่นี่ นี่ซื้ออุปกรณ์มา เพิ่มเติม นี่เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรกาวตะปูที่เองค่ะ เพราะว่าเมื่อวานกาว สาม เอ็ม เอาไม่อยู่เลย ป้าไม่ทำหน้าที่เลยนะ
สู้ๆ จริงเหรอ
อะไรหมด
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสามแล้วนะคะ ชั้นสามก็มีปัญหาเดียวกับชั้นสองค่ะ ตรงที่เป็นบัวของหน้าต่างนะคะ นี่กำลังทำความสะอาดบัวอยู่ค่ะ เอาผ้าชุบน้ำมาแต่อันเนี้ยเดี๋ยวมายิงกาวข้างล่างนะ
เอาผ้าชุบน้
แล้วก็ไปวางเลย โอเค ระวังคว้าเชือกนะ คว้าดีๆ อันนี้เป็นสภาพขี้นกนะคะ หลังห้องชั้นสาม
ใช่ มันมีอยู่แค่สามตัว
คือแบบมันเยอะแล้วก็สกปรกมากเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค
มันเห็นโดนถอดเอาไว้หลายตัวแล้วอะ
อันนี้ก็
แล้วตัวนี้มันไม่ได้โดนถอด
ตอนนี้เราทำชั้นสามเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำเสร็จแล้วมันหน้าตายังไงค่ะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ ตันตาน นี่ค่ะ ก็เลยติดเข้ากับหน้าต่าง ไม่ได้ติดเข้ากับบัว อ๋อ แล้วก็ แถมลูกเหม็นห้อยด้วยค่ะ ว่าได้เคล็ดลับนี้มาจากแม่ นี่ ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านบน ด้านบน ด้านบนก็ยังเห็นแบบคราบขี้นกนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่ามันเห็น ตัวดักนกแหลมๆ มันอาจจะ ทิ้งดิ่งไม่ได้ มันต้องไปทิ้งดิ่งบ้านอื่นนะคะ ภารกิจพิชิตนกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เราต้องมารอดูนะคะว่านกมันจะมาอยู่เหมือนเดิมไหม หรือว่าเราจะต้องกำจัดด้วยวิธีไหนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้หาเที่ยวไปลืมไปกับอุ๊ไซเมอร์ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปแอบดูนกกันค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสามทุ่มแล้ว
ไปอยู่นู่นแล้ว
ตัวเดี๋ยวนะ
นู่นนี่นู่นก็มี
สองตัว นี่ก็มี
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะโต๊ะดูนั่นเนี่ย
และหลังคา นัวและหลังคาบ้านเราล่ะ
ไม่มี
ไหน
มีสามตัว
ส่องก่อนดิมาส่องตรงนี้ป๊าป๊าถอยไป
ตรงนี้แหละแล้วตรง ตรงที่มันเป็นเสาอากาศอ่ะ
นี่มาส่องนี้
เสาไก่ก็ไม่มี
นี่ตรงนี้ไม่มี น่าดูนะ
อันนึงก็เมื่อกี้ก็สั่งไม่มีนะ
โอ้ยมีแต่ขี้ดินอะอุตส่าห์ล้างแล้ว นี่มันมีของบ้านนี้หรือป่ะใช่ไหมนี่ไง
นั่นของบ้านนู้น
บ้านนู้นมี บ้านเรา
บ้านเราไม่มี
หลังจากที่เราไล่ที่ไปนะคะ ก็อยู่นี่แหละค่ะ สามตัวสรุปว่า mission complete ค่ะ ไม่มี บ๊ายบาย No, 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 no.